หน้าตาเนี่ยเป็นแดงๆอย่างนี้ก็เพราะว่าเนี่ยทุกวันนี้ก็ทาน นี่ครับตัวนี้โปรเจนพัท โปรเจนพัทเนี่ยทานเป็นประจำเลย ที่ทำมา ที่ทำมาก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าวันได้ห้าสิบ ครับผลลัพธ์ก็ออกมาตามที่เห็นได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทที่นี่ครับ เออ ผมก็ภูมิใจอยากให้เพื่อนๆได้มา เรียนรู้และศึกษา การ ทำงานของระบบของ ดรอปริช นะครับว่าทำงานกันยังไงหรือวิธีการเป็นยังไง บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับบางคนก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าจะเฮ้ยมันขายสินค้าหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันมันไม่ใช่นะครับถ้าได้เข้ามาศึกษาจริงๆอ่ะคือ ผมจะเข้ามาเรียนรู้แล้วโหระบบเขาดีมากเขาเขา support ทุกอย่างทั้งสอนงาน ทั้งวิธีการโปรโมทวิธีการอะไรทั้งทีมงาน support ไอทาง partner เขาก็ได้ support เราดีมากเลยครับผม เอ่อตอนนี้ผมอยากขอบคุณ Droprich เป็นอย่างมากเลยที่ได้มาเจอแอปพลิเคชันอย่างนี้ดีๆ ผมผมอยากเจอตั้งนานแล้วเป็นแบบนี้นะครับผม เออวันนี้ผมจะมาทานโปรเจนพัทนะครับนี่ผมผมทานทุกวันนะครับทานทานทุกวันตั้งแต่ ทำมาเลยครับนี่ทำมาทำมาเลย ผมทานทุกวัน เพราะว่าของผมมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้กล้ามเนื้อและกระดูกอย่างเงี้ย ชอบปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วผิวพรรณแต่ก่อนฝ้าฝ้าผมจะขึ้นเต็มเลยแต่ทุกวันนี้หายแล้วนะครับผม นี่ครับละละลายละลายง่าย ครับเดี๋ยวทานมันเลย ครับ ทานง่ายครับหอมละมุน อันนี้ผมลองใช้ผลิตภัณฑ์เองเลย